เจว่ายังไงเจว่า
เจว่าเบิ่ง
หก
เข้าแล้ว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  เข้าแล้วเข้าแล้ว ปูเข้าแล้ว
แล้วก็
หกหก
หก
เออ
เอาแบบสุภาพครับในวัดเนาะ
เออ
หกหก
หก
หกเอาออกเหลือเท่าใดครับ
สอง
สอง
เอาขึ้นมาอีกทีนึงครับ
ห้า
แค่นี้ครับเพิ่นให้แค่นี้
หกสองห้า
แม่นครับ
เม็ดเดียว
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 ตัดก็จะมี 25 26
ค่ะ
เอาไปปลดหนี้กันเด้อ
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วอีหยังมา
เอ็ดชัดเอ็ดชัด
บ่
อุตส่าห์มาตามหา
รับ
โอ้
อะไรนะก็
รับ
รับภิกขุ
รับภิกขุรับภิกขุ
รับภิกขุครับรับภิกขุครับล่อเลขล่อเลขล่อเลข
มาแต่ไส มาถ่าเจ้านี่ละ
ล่อเลขรับภิกขุ
แล้วเลขหยังครับ
รับภิกขุ
อ๋อคือว่าอันผู้เพิ่นให้เปลี่ยนใหม่แล้วเด้อเพราะว่า
เอา
เพราะว่าคำว่าภิกขุนี่บ่ค่อยเป็นไดเนาะ
เตี้ย
ช่วงนี้มันก็มีข่าวเรื่องๆแหน่จักหน่อยแต่ก็ได้มาแล้วล่ะครับ
อืม
ได้มาแล้ว
เนี่ยบอกยังมาจาก
เป็นขันน้ำปูแม่นครับเอามาจากปูล่ะ
เรา
อืม
ได้โดยตรงเลยคือเก่าคือเก่าแต่ว่างวันนี้เพิ่นให้แค่สามตัวแล้วครับบ่มีสองตัวเตรียมกระดาษปากกาจดเอา
ให้สามตัว
ให้สามตัวเดียวหางเดียวเลย
ว่าให้สองตัว
ครับ
จดให้แน่
ให้สามตัวจะ
จดให้แน่
ชุดเดียวเลย
ชุดเดียว
ชุดเดียวเม็ดเดียว
บ่ต้องจดดอกเอ้าบอกมา
บ่ต้องจดบอกก็ได้
เดี๋ยวจะให้เบิ่งในนี่ก็ได้ได้มาแท้
ถ้าเม็ดเดียวนั่น
ของแท้เด้
ทายมาพร้อมติ
ฮะ
ทายมาพร้อม
ให้มาตีเนาะก็สิเอาไปลงแบ่งปัน FC นั่นล่ะ
เออแล้วถูกกี่งวดแล้วนี่
สองงวดติด
สองงวดติด
65แล้วก็งวดที่แล้วคืออะไรนะแกได้มาแล้ว แต่งวดนี้ไม่ได้คุยแกแกฝากยายมาให้
อืม
เดี๋ยวก่อนเด้อ
อ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาให้สัดๆเอาให้สัด
ส่งมาทางไลน์ นะคะ
บอไปทายเอาน้ำมือเพิ่นนี่ที
บอก
แม่นนี่แต่ว่าที่แรกนี่เพิ่นไปเฮ็ดน้ำมนต์เลยนี่มันจะเป็นน้ำมนต์ก่อนเด้อเพื่ออยาก FC เบิ่งน้ำมนต์เจ้าของก่อนก็ได้
มาสิเห็นละบาดนี่
เอานี่อาจจะให้เบิ่งน้ำมนต์ก่อนแต่ว่าเพิ่นเขียนให้ต่างหาก
เบิ่ง น้ำมนต์ๆอืม
เป็นซองเลยต่างหาก
โอ้เห็นสามสัตว์แท้
โอ้เลขสามอย่างชัดเลย
เออเห็นแต่เลขสามสัตว์
เป็นบ่อน้ำมนต์แล้วเพิ่นสิเฮ็ดทุกๆ15 วัน
อืม
เพิ่นสิให้ไปเรื่อยๆ
ครับครับ
เข้ามาสองงวดติด
ครับครับ
นี่จะเป็นงวดที่สามเพิ่นว่า
ครับ
เห็นบ่
ตัวใดตัวใดถึงบ่เห็นดอก
มันบ่เห็นแล้วนี่
บ่เห็น
เอาเบิ่งซองที่เพิ่นให้มาดีก่อนเนาะ
เห็นแต่เลขสามมันสิมีสามบ่เนาะนี่เนาะ
เอาเป็นโต้มาบอกรถ
ตะโกนบอกได้ครับ
อันไหนละบาด
โอ้
ตัวเดียวเลยเม็ดเดียวนี่ฝากไว้ในกระตากร้ายายนี่
ทางนี้มาสิเห็น
25
หันมาให้เบิ่งน้ำนี้
เอา
โอ้ยหันมาได้ก็บ่ชัดดอก
ว่าให้ฟังแน่
เอาค่อยไวๆเด้อเอาทีละทางเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
เม็ดเดียว ปู่ให้มาเม็ดเดียวตัวเดียวเลย ไปเอานำยาย เพิ่นว่ามึงอยากได้ไปเอานำยาย ให้ยายไปแล้ว
แอดแคทเอาลง เออ พ่อ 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 พ่อ
ตัวเดียว
เอา
เห็นบ่
มาให้เบิ่งนำแหน่ไกลๆ
เออ เอา เอาเด้อ
เอามาทางนี้แหน่นี่
ไว้เด้อ
เอา หันมาคุณตาซ่า
มาทางนี้แหน่
งวดเบิ่งหนึ่งเข้า 65
เอา พอได้อยู่
ใส่มาสองงวดติด งวดที่สาม
625
โอ้โห กล้องบังกัน
25
625
บ่บอกกันเลย
625 แม่นบ่
625
625 625 เห็นแล้ว เห็นแล้ว
625
เอา
เออ บาดนี่ เอา
เอา บาดนี่
รับภิกขุ
บ่ เพิ่นเปลี่ยนเป็นขันน้ำมนต์แล้ว
โอ้ รับขันน้ำมนต์ รับขันน้ำมนต์
แต่ก็มาทางเดียวกันนั่นล่ะ
รับขันน้ำมนต์ อ๋อ
บ่รับดอกครับ เพิ่นเปิดให้ทุกงวดล่ะ
เพิ่นบ่ให้ตั้งชื่อว่ารับภิกขุ
เออ เกี่ยวกับ เพราะว่าช่วงนี้ก็มีข่าวบ่ค่อยดีกับสีเหลืองปานใดนะครับ
เอาตะโกนบอกนี่
ตะโกนบอกนะครับ
เว้ย เดี๋ยวสิยกมือให้ดอก เอ้า
เอา
เอา เฮ็ดมือเอา
ตัวเดียว หางเดียว เม็ดเดียว
บอกเลยครับ คนถ่ายอยู่นี่
ลูกศิษย์
ขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ
ขออนุญาตเด้อปู่เด้อ
ดูมือ ดูมือ
อิหยังอ่ะ
อิหยังล่ะ
สิดๆ กันแน่ สิดๆ กันแน่
นะ หก เอายัง
เอ้า ปึ๊บ
หก
หก
ถอยนะครับ ถอยนะครับ ถอยไปนะครับ
หก หก หก
หก
เออ
เอาแบบสุภาพครับในวัดเนาะ
เออ
หก หก
หก
หกเอาออกเหลือเท่าใดครับ
สอง
สอง
เอาขึ้นมาอีกทีนึงครับ
ห้า
ห้า
แค่นี้ครับ เพิ่นให้แค่นี้
625
แม่นครับ
เม็ดเดียว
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 ตัดก็จะมี 25 26 เอาไปปลดหนี้ปลดสินกันเด้อ
ครับ
แค่นั้นแหละ
รับภิกขุ
625
ขันน้ำมนต์
โอเคครับ
ขันน้ำมนต์ เพิ่นให้เปลี่ยนเป็นขันน้ำมนต์
เป็นขัน
แต่ว่าก็รับภิกขุนั่นแหละ
เป็นขันน้ำมนต์ หรือว่าผู้ใดอยากเห็นน้ำมนต์ก็สิเบิ่งตัวนี้
โอ้ย ไฟนี่
นี่
โอ้ย ไฟ
ตัวนี้คือน้ำมนต์ตัวนี้
เลขเล่ามาเด้อ ไปเอาเหล้าให้นี่
มันคือเป็นเลข 3
ชัดแฮง
039
นี่ล่ะ เอา เอา
โอเค
โอเคครับ
หลายครับ 625
625
625
625 เพิ่นให้
625
ให้แค่ตัวเดียว
โอเค โอเค
โอเคครับ
แล้วฝากติดตามไปเนี่ย
625
625
โอ้ อ่ะ คนไทยกันหลายเนาะ
สู้กับเจ๊วอกัน
โอเคครับ เอ้ย สู้กับเจ๊วอกัน เอา
เอาเรื่องถามหาผู้บ่าว
ว่ามัน ว่ามันปูมา เอา เจ๊วอยังไงเจ๊วอ
เจ๊วอ เจ๊วอ
หก
เข้าแล้ว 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 ปูเข้าแล้ว
แล้วก็ห้า
ห้า
เอา
พี่น้อง ล่ำลากันไปนะครับ จังใดก็เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งนะครับ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น